สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของปืนนกไส้ จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ปืนนกไส้จัดอยู่ในวงทานตะวัน มีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆอีกว่า กี่นกไส้ หญ้าก้นจ้ำขาว ด่อกะหล่อง หรือบานดี่นะคะ ต้นปืนนกไส้จัดเป็นพันไม้ล้มลุก ลำต้นมีลักษณะตั้งตรง มีความสูงประมาณ สิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร แต่กิ่งก้านมาก กิ่งอ่อนเป็นเหลี่ยมนะคะ ใบของใบนกไส้จะประกอบแบบขนนกออกเรียงสลับ มีใบย่อยสามใบ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่แกมรูปขอบขนาน ปลายใบแหลมโคนใบสอบ ส่วนขอบใบจักเป็นซี่ฟัน ใบกลางจะมีขนาดใหญ่กว่าใบข้าง บางครั้งใบอาจเชื่อมติดกันดูเหมือนเป็นใบเดียวกันนะคะ ดอกปืนนกไส้ออกดอกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบและปลายกิ่ง ดอกเป็นสีเหลืองหรือสีครีม กลีบดอกประกอบไปด้วยกลีบดอกวงนอกสีขาวครีม ดอกเป็นหมัน และดอกวงในเป็นดอกสมบูรณ์เพศสีเหลือง โคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกออกเป็นแฉกห้าแฉก กลีบเลี้ยงเป็นสีเขียว มีริ้วประดับลักษณะเป็นรูปช้อน มีเกสรเพศผู้สีน้ำตาล ปลายสีเหลืองโผล่พ้นระดับกลีบดอกวงนอก ก้านดอกจะยาวนะคะ ส่วนผลของปืนนกไส้จะเป็นผลแห้งไม่แตก ลักษณะของผลเป็นรูปขอบขนานแบน ผลอ่อนเป็นสีเขียว ส่วนผลแห้งจะเป็นสีดำหรือน้ำตาลเข้มนะคะ ปลายแยกเป็นแฉกหนามสีเหลืองสองอัน ขนาดยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณและประโยชน์มากมายของปืนนกไส้กันเลยนะคะ รากของปืนนกไส้ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้หวัด ต้นปืนนกไส้ทั้งต้น ในตำราระบุว่าใช้ผสมกับรากสาบเสือ รากมะเหลี่ยมหิน ก้นจ้ำทั้งต้นและผักปราบทั้งต้น นำมาต้มกับน้ำดื่ม สามารถเป็นยาแก้ไอมีน้ำมูกข้นได้ด้วยค่ะ ใบของปืนนกไส้ใช้เป็นยาห้ามเลือด รักษาบาดแผล แผลบวมหรือแผลเน่านะคะ ต้นปืนนกไส้ทั้งต้น นำมาต้มกับน้ำดื่ม สามารถเป็นยาแก้ท้องร่วง จุกเสียด ส่วนใบสดใช้เป็นยาแก้ปวดฟันนะคะ ยอดอ่อนของปืนนกไส้ นำมาต้มรับประทานเป็นผักจิ้มกับน้ำพริก หรือสามารถนำมาแกง ปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ